อืม ของปลอมจะไม่มีโค้ดเกด้านซ้ายด้านขวามือนี่ จะไม่มีโค้ด รหัสของโค้ด โค้ด ภาพหลวงปู่แสงนี่จะเข้ม คือล็อกเก็ตแท้ของหลวงปู่ ดูด้านหลังสิครับจะเป็นยังไงฮะด้านด้านหลังจะมีเออที่วงกลมไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
จะมีบาร์จะมี
มีโค้ดมีหมายเลข
รหัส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 
หมายเลขกำกับทุกองค์
เอ่อหมายเลขกำกับทุกองค์ ปลอม ข้างหน้าจะสีจะสดกว่า
ครับสีจะสด
เอ่อด้านหลังครับด้านหลัง
ด้านหลัง
เอ่อด้านหลังเนี่ยจะไม่มีโค้ดใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่มีโค้ดไม่มีหมายเลขอะไร
ไม่มีหมายเลขกำกับว่า เป็นเหรียญที่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
อืม
และจะไม่ไม่มีมวลสาร
ไม่มีมวลสารมวลสารอยู่อยู่อยู่ตรงไหน
มี มวลสารคืออยู่อยู่ด้านใน จะมีอังสะของหลวงปู่แสงแล้วก็มีเกศาต้องแกะออกมาดูครับ
ทำไมเห็นฮะแกะออกบ่
แล้วก็ไม้ไม้ถูฟันขององค์หลวงปู่แสง
ก็ไม่มี
บรรจุในนี้นะครับแต่แต่อันนี้ไม่มีนะครับของปลอมไม่มีของแท้จะบรรจุทุกองค์นะครับ
โอ้ เออ
ครับผม อันนี้รู้สึกว่าองค์ละแสนนะองค์นี้
อืม
องค์นี้องค์ละแสน แจกกรรมการสร้าง สี่สิบเอ็ดองค์
อืม
สี่เหลี่ยมเนี่ยครับ
โอ้
ด้านในจะอ้าเลยเห็นเลยเห็นมวลสาร
แสดงว่าวัตถุมงคลท่านเยอะเนาะหลวงปู่แสงเนาะ
ครับครับ อันนี้คือสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาสาขาจังหวัดอำนาจเจริญสร้างนะครับ
สร้างขึ้นมา
ครับอันนี้สาขาจังหวัดอำนาจเจริญสร้างสร้างแล้วก็มอบให้สมาคมต่างๆทั่วประเทศ
อืม
ครับสมาคมพระเครื่อง
ใครเป็นคนสร้างครับล็อกเก็ต
อ่าล็อกเก็ตนี่อ่า ชัยอำนาจคือประธานสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยสาขาจังหวัดอำนาจเจริญสร้าง
เป็นคนไปขอสร้าง
ครับไปขอสร้างนะครับ
เดือนไหนนี่ปีนี้
อ่ารู้สึกว่าก่อนก่อนเดือนที่แล้วนะครับ
อ๋อ
ครับก่อนเดือนที่แล้ว
โอเค
ให้นักข่าวไม่เลขยังวะตอบไม่เลขพ่อ
อืม
ขอขออนุญาตเบิ่งเด้อบัดเพราะว่าให้ทั้งคุณแล้วก็ต้องขออนุญาตได้บัด
อืมอืม อืม
เป็นของเจ้าของทั้งคุณแล้วเด้อ